อยากคอสเพลย์สายฮีโร่แบบนี้ เริ่มต้นยังไงไปดูกันเลย หนึ่ง ความชอบ สิ่งที่เราต้องมีก่อนเริ่มคอสเพลย์เนี่ยนะครับก็คือความชอบครับผม ใครที่อยากจะคอสตัวอะไรเราก็มุ่งเป้าไปที่ตัวนั้นได้เลยสำหรับสายฮีโร่เนี่ยนะครับก็จะมีฮีโร่มาเวลฮีโร่ดีซีแล้วก็ฮีโร่โทคุซัตสึครับ สามารถที่จะเลือกคอสตามความชอบตัวเองได้เลยครับผม และอีกอย่างที่เราต้องมีนะครับก็คือความตั้งใจ ถ้าเราขาดความตั้งใจไปเนี่ย เราก็จะไม่สามารถริเริ่มในสิ่งที่เราจะทำได้ครับ สอง ช่องทางการสั่งซื้อ เราสามารถที่จะหาร้านที่รับพรีชุดหรือรับทำชุดได้นะครับ จาก Facebook สามารถตามหาในเพจหรือกลุ่มซื้อขายได้เลยครับผม เมื่อเราหาร้านเจอแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปดูราคาแล้วก็ไปสอบถามราคากันได้ครับ แต่ก็ควรที่จะตรวจสอบหรือเช็คเครดิตของทางร้านให้ดีก่อนนะครับ เพราะอาจจะเกิดการโกงได้นั่นเอง สาม เก็บเงิน เมื่อเราทราบราคาชุดแล้วนะครับ ก็จะเป็นวิธีถัดมาก็คือการเก็บเงินนั่นเอง ควรที่จะเก็บเงินแบ่งกันเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ไม่แนะนำให้เก็บเงินไว้ซื้อชุดอย่างเดียว ถ้าเราหมั่นเก็บเงินเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะได้สิ่งที่ต้องการเร็วขึ้นครับ เมื่อเราได้ชุดมาเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะออกงานพบปะเพื่อนๆชาวคอสเพลย์ได้เลยครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ